Don't tell me our youth is running out. It's only just begun. Don't tell me our youth is running out. It's only just begun. Don't tell me our youth is running out. It's
10 อันดับอาหารไซส์บิ๊กที่ท้าให้ลอง ทุกวันนี้ร้านอาหารแต่ละร้านที่จะอยู่รอดได้ และเป็นที่ล่ำลือจนฮิตติดลมบน ถ้ามีเพียงแค่รสชาติที่อร่อยถูกปากคงยังไม่พอ ต้องมีอะไรที่ดึงดูดคนไม่ว่าจะเป็นการตกแต่งร้าน โปรโมชั่น หรือแม้กระทั่งอะไรที่มันไม่ธรรมดาอย่างไซส์ของอาหาร อย่างที่ประเทศญี่ปุ่นที่นิยมทำกันมานานแล้ว แต่หลังๆคนไทยคงกินจุขึ้น ร้านอาหารจานจัมโบ้เลยผุดขึ้นมาอย่างไม่ขาดสาย วันนี้ผมจึงได้จัดอันดับร้านอาหารไซส์ยักษ์มาเอาใจคนกินจุ หรือคนที่ชอบลองอะไรใหม่ๆ มาให้ได้ไปตามกินกันให้หนำใจ งานนี้ใครกระเพาะเล็กก็คงต้องอดนะจ๊ะ จะมีอะไรกันบ้างนั้นไปดูกันเลย เย่อันดับ 10 โรตียักษ์ เรามาเริ่มกันด้วยของว่างที่หลายๆ คนก็ถูกใจนั่นก็คือโรตี แต่เชื่อได้เลยว่าคงไม่มีใครเคยเห็นโรตีขนาดยักษ์แบบนี้แน่นอน โดยขนาดของมันยาวถึง 1 ฟุต แถมแป้งโรตีก็กรอบบางเป็นที่สุด เรื่องความหอมนี่ไม่ต้องพูดถึง เพราะที่นี่ใช้เนยทอดแทนน้ำมัน ใครเป็นคอโรตีต้องห้ามพลาด เพราะมีที่ตลาดน้ำขวัญเรียมที่เดียวในราคา 30 บาทเท่านั้น อันดับ 9 คนร้านก๋วยเตี๋ยวโบราณ ร้านนี้เปิดมากว่า 2 ปี และสิ่งที่ทำให้ร้านนี้เป็นที่สนใจก็คือก๋วยเตี๋ยวชามยักษ์ที่เต็มไปด้วยเครื่องปรุงจนล้นถ้วย ทั้งลูกชิ้นนานาชนิด ไปจนถึงของทะเลสดๆ ถ้าใครคิดว่าตัวเองแน่พอ ก็แนะนำให้สั่งเมนูโคตรก๋วยเตี๋ยว ที่จะมาเสิร์ฟในขนาดเท่ากะละมัง ที่ขนาด 4-5 คนกินยังท้องแตกเลย ส่วนเรื่องราคาก็คงต้องว่าไปตามขนาดของถ้วย ใหญ่มากก็แพงมาก อันดับ 8 คินิจิ ดงบุริยักษ์ มากันที่อาหารญี่ปุ่นบ้าง ร้านนี้คงเอาใจคนที่ชอบทานข้าวกันไปสุดๆ เพราะที่นี่มีเมนูดงบุริจานยักษ์ที่มาพร้อมกับข้าวหนัก 1 กิโล และหน้าต่างๆถึง 7 อย่าง ที่ทางร้านเคลมว่ากิน 2 คนยังลำบาก แต่ถ้าใครสามารถกินหมดภายใน 15 นาที จะ 1-4 คนก็ได้ ก็กินจานนี้ที่ราคา 599 บาทฟรีไปเลย ใครที่มั่นใจในกระเพาะของตัวเอง ก็ไปท้าประลองได้ที่ U Center 3 ย่าน อันดับ 7 นิสา ลูกชิ้นยักษ์ มีให้เลือกทั้งแบบปิ้ง และแบบเอามาใส่ก๋วยเตี๋ยว ทั้งเจ้าของรับรองด้วยว่าไม่ใส่แป้งและสารกันบูด เป็นเนื้อหมูล้วนๆ ที่มากด้วยโปรตีน ที่ใส่แค่ลูกเดียวก็ล้นชาม เล่นเอามองไม่เห็นเส้นกันเลยทีเดียว น้ำหนักก็ไม่เท่าไหร่ เพราะลูก 2 ลูกก็แค่ 1 กิโลเอง ใครกินหมดก็ถือว่าเก่ง เพราะขนาดของมันถึงกับแยกไม่ออกว่าไหนหัวคนไหนลูกชิ้น ไปลองพิสูจน์กันได้ที่สามชุกตลาดร้อยปี อันดับ 6 Mingle Pub and Restaurant กับพิซซ่าและแซนด์วิช oversize ถือว่าเป็นเรื่องแปลกใหม่ที่ร้านอาหารในโรงแรม หันมาทำอาหารไซส์ big แบบนี้ โดยเฉพาะเมนูพิซซ่า อาหารอิตาเลียนขวัญใจหลายคน เพราะ oversize พิซซ่า พิซซ่าถาดเท่าโต๊ะกลมมี 8 ชิ้น ที่กินได้เพียงคนละชิ้นก็เก่งแล้ว ทั้งยังมีเมนู mega sandwich ที่ยาวถึง 2 ฟุต และอัดแน่นไปด้วยของอร่อยๆที่ใครได้ลองคงหยุดไม่ได้ อันดับ 5 แปะราดหน้ามหาชน คงไม่มีใครคิดว่าจะมีราดหน้าราคาถึง 7,000 บาท แถมยังเป็นร้านที่อยู่ตามข้างทางอีกต่างหาก แต่ที่นี่ได้รวมสุดยอดวัตถุดิบชั้นเยี่ยมจากทั่วโลกมารวมกันไว้ในจานเดียว ทั้งเนื้อปูกุ้งหมึกสดปูอลาสก้ากุ้งล็อบสเตอร์ที่ import มาจากต่างประเทศ โดยจานนี้อาจจะดูแพงแต่กินได้เกิน 10 คน ใครที่มาคนเดียวก็สามารถสั่งไซส์เล็กที่มีให้เลือกหลากหลายราคา อันดับ 4 บะหมี่จอมพลังจัดมาเต็ม ร้านบะหมี่ในตำนานที่มีดีทั้งรสชาติและจุดขายที่ชามใหญ่ยักษ์ ที่สำคัญไซส์พิเศษจะมีเพียงแค่วันละ 5 ชามเท่านั้น เพราะจะใส่เครื่องปรุงให้ล้นชามที่มีทั้งลูกชิ้นหมูแดงซี่โครงหมูปูกุ้งเกี๊ยว ใครที่อยากไปลองความยักษ์ของบะหมี่เจ้านี้ แล้วก็ต้องไปจับจองให้ดีๆ ที่ 4 สาขาดังนี้ สาขาตลาดนัดรถไฟ สาขาพุทธมณฑลสาย 1 เพชรเกษม สาขาราชพฤกษ์พระราม 5 และสาขาวังหลัง อันดับ 3 Burger XXL Kitchen ร้านที่มีไอเดียสุดเจ๋งนี้อยู่ที่เมืองหัวหิน ที่ได้รับคำเล่าลือว่าเป็นร้านที่ขายเบอร์เกอร์ที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในประเทศไทย ใครมาที่นี่ต้องเตรียมท้องเอาไว้ให้ดีๆ เพราะแค่ตัวขนมปังแค่เห็นก็อิ่มแล้ว ยังมีเนื้อหมูและเนื้อวัวให้เลือกอีก 1 กิโลกรัม ตามด้วยผักและแตงกวาดองเองสูตรเยอรมัน ราดซอสที่ทางร้านทำเอง รวมน้ำหนักก็แค่ 2.5 กิโลเท่านั้นเอง ส่วนราคาก็ 1,000 up นะจ๊ะ อันดับ 2 ข้าวมันไก่จัมโบ้ อีกหนึ่งเมนูในดวงใจ ที่พอไม่รู้จะกินอะไร ก็พากันสั่งข้าวมันไก่ แต่ถ้ามากินที่ร้านสีเหลืองโภชนา คุณจะกลัวข้าวมันไก่ไปอีกนาน เพราะเมื่อสั่งข้าวมันไก่ใจแอนที่เต็มไปด้วยข้าวกว่า 11 ถ้วย พร้อมไก่ที่โปะมาอย่างแน่น รวมแล้วประมาณ 1 กิโล ที่ให้น้ำซุปและน้ำจิ้มอย่างไม่อั้น ใครที่อยากทานข้าวมันไก่ 500 บาทนี้ฟรี ก็แค่ต้องจัดการจานนี้ให้หมดคนเดียวเท่านั้น ภายใน 1 ชั่วโมงเอง อันดับ 1 Gold Curry Bangkok หนักถึง 10 กิโล ร้านนี้เหมาะสำหรับคนที่กินแกงกะหรี่เท่าไหร่ก็ไม่อิ่ม เพราะที่นี่มีข้าวแกงกะหรี่ไซส์ยักษ์สุดถึง 10 กิโล มาไว้เอาใจผู้คนโดยเฉพาะ และที่นี่จะเสิร์ฟมาในภาชนะเงินเท่านั้น คงเป็นเพราะหาจานใหญ่ขนาดข้าวของตัวเองยังไม่พอสำหรับราคาก็มีตั้งแต่ 2 กิโล 699 บาท ที่ใครทานหมดภายใน 15 นาที ก็ทานฟรีกันไปเลย จนถึงหนักสุด 10 กิโลในราคา 2,889 บาท ใครที่มั่นใจว่ากระเพาะของตัวเองจุได้มากพอก็ไปลองกันได้เลย ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ 10 อันดับอาหารไซส์ big ที่ท้าให้ลองเป็นยังไงบ้างครับ เห็นแล้วหิวกันเลยไหม ถ้าหากถูกใจก็อย่าลืมโปรดกดไลค์กด Subscribe หรือกดแชร์กันด้วยนะครับสำหรับความรู้NOTBAD ภาคหน้านั้นจะเป็นอะไร อย่าลืมติดตามชม วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ